แฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกนะคะ ก็มีอยู่ประมาณ 300 สาขาแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อจิ๊บนะคะ จิ๊บเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกนะคะ ราคาแฟรนไชส์ของเรานะคะจะอยู่ที่ 12,999 นะคะ ที่มานะคะของชื่อแฟรนไชส์เรานะคะ ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกนะคะ เป็นเพราะว่าจิ๊บฝันค่ะ ก็คือมีคนเขามาเข้าฝันแหละ จิ๊บก็ไม่รู้นะคะว่าเขาเป็นใครนะคะ แต่ก็คือฝันเขาก็สอนให้เราทำสูตรน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าต้องใส่อะไรต้องทำยังไงนะคะ จิ๊บก็ทำตามเขามานะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นชื่อแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกค่ะ ก่อนจะมาเป็นชื่อนี้นะคะ ผ่านมาประมาณ 3 ชื่อค่ะ แต่ก็เลยมาจบที่ชื่อนี้ค่ะ ตั้งแต่ใช้ชื่อนี้มาคือขายดีมาก ตัวแทนก็ขายกันดีมากๆเลยค่ะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ส่วนตัวจิ๊บเองนะคะ ชื่อว่าเจ้าของแฟรนไชส์ลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกนะคะ และช่องทางเพจชื่อว่าลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มผีบอกค่ะ ส่วนเบอร์โทรนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 092-974-6148 นะคะ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 021019187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ